สวัสดีครับชาว Rocklee Channel ทุกคนครับอยู่กับผม Rocklee คนเดิมนั่นเองครับวันนี้มีโปรเจกต์นะครับโปรเจกต์ใหม่ที่คิดขึ้นมาว่าจะทำกันแบบระยะยาวซึ่งให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าวิธีการหาเงินแบบง่ายๆหรือยากๆในแต่ละครั้งเนี่ยเป็นอย่างไรโปรเจกต์นี้มีชื่อว่าหาเงินรายวันการหาเงินรายวันเนี่ยเราก็จะมีในรูปแบบหลายๆอย่างครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะดึงมาไม่ได้บอกว่าถูกไม่ได้บอกว่าผิดวันนี้โปรเจกต์แรกจะยกมาก่อนเลยสิ่งที่ทุกท่านเคยเห็นกันทั่วไปหน้า Facebook หน้า Twitter หน้า Instagram ดู YouTube อยู่แม่งก็เด้งเข้ามานั่นคือการพนันออนไลน์ครับอย่างแรกที่ผมจะบอกน้องๆหรือว่าทุกคนที่มาดูเลยไม่แนะนำเราจะทำให้ดูจริงๆจากการศึกษาข้อมูลครับการพนันไม่เคยทำให้ใครรวยแต่ว่าในหนึ่งวันการพนันจะทำให้ผมรวยได้หรือเปล่านะครับวันนี้เรามาทดสอบกันที่เงินห้าร้อยบาทว่าเราจะได้เงินหรือเปล่านะครับยังไงเดี๋ยวขอกราบหลวงพ่อแป๊บนึง นะครับหลวงพ่อขอเงินด้วยครับเอาละครับตอนนี้เรามาอยู่หน้าเว็บไซต์แล้วซึ่งขออนุญาตไม่บอกรายการไม่บอกชื่อไม่บอกอะไรทั้งสิ้นคลิปนี้ไม่ใช่การสอนการเล่นการพนันหลักๆเลยนะครับคือเราให้ทีมงานสมัครแล้วก็เติมเงินเข้าไปเพื่อทดลองในส่วนของห้าร้อยบาททีมงานไปเล่นตอนนี้มีเงินในบัญชีอยู่
Okay.
สองพันสองร้อยสามสิบหก บาทซึ่งอย่างที่บอกครับคลิปนี้เราต้องการจะทำให้เห็นถึงเงินห้าร้อยบาทในหนึ่งวันถ้าสมมติว่าเราได้ สามพัน บาทเราเลิกเลยโอเคไหมเราจะไม่บอกว่าเกมอะไรแต่ว่าเกมนี้รูปแบบการเล่นคือจิ้มทางซ้ายหรือทางขวาเพราะว่าผมก็รู้สึกว่าการพนันเนี่ยมันคือการเสี่ยงดวงอยู่แล้วและเกมนี้เล่นง่ายสุดไม่ต้องใช้ความคิดแค่บอกว่ามันจะออกทางซ้ายหรือทางขวาดาวน์โหลดเรียบร้อยวิธีการเล่นเล่นไงครับ
ก็เสี่ยงดวงห้าสิบห้าสิบครับ
วิธีการหยอดเงินเข้าไปล่ะ
คลิกเงินตรงฝั่งขวาเราจ่าย
อันนี้คือค่าเงินบาทเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ต้องบอกว่าสถิติตอนนี้คนที่เล่นการพนันน้อยที่สุดในประเทศไทยคืออายุเจ็ดขวบ
ใช่เหรอเฮ้ยแปลกใจมาก
คือ คือสถิติมันมันอายุน้อยลงเรื่อยๆฮะจากสองปีที่แล้วมันมันอยู่ที่สิบเอ็ดถึงสิบสี่ตอนนี้มันกลายเป็นหกถึงเจ็ดขวบ
อืม อืมอืม ร้อยบาทเราลงมาอย่างนี้ได้เลยเหรอ
แล้วก็กด confirm ยืนยัน
ยืนยันเงี้ยเหรอ
อ่า
เงินหนึ่งร้อยบาทลงมาอย่างนี้แหละเรามีงบห้าร้อยบาทนี่เราเสียไปหนึ่งร้อยบาทเงี้ยเหรอแล้วก็ไม่รู้ว่าชนะหรือแพ้เหรอ
ใช่
แต่ว่าเกมนี้มันคือเกมแทงซ้ายหรือขวา player หรือ banker ที่เขาเขียนเนี่ยก็คือถ้าฝั่งไหนแต้มมากกว่าก็จะชนะถูกไหม
ใช่ครับ
อันนี้คือโบแต้มถูกไหมอันนี้ผมเล่นบล็อกเด้งเป็นอันนี้ได้อยู่อันนี้หกแต้มเขาแง้มเหรออันนี้ผมต้องแง้มเขาโบอ่ะเก้าหลังนี้แตกป่ะ
ได้ครับ
อ๋อนี่หกไม่ใช่เก้าอ่ะผมห้าแต้มผมเสียถูกไหม
ใช่ อันนี้คือเปิดสามใบฮะ
แล้วทำไมผมไม่เห็นคนแจกวะอ๋อนี่ไงโอ้โหมึงมีพิรุษนะเนี่ย
นี่ฮะเขาจะแจกสามใบทีเดียวฮะ แต่ถ้าจะมีสองใบก็อีกห้องหนึ่งพี่ก็เลื่อนเลยฝั่งขวาแถบเนี่ย
โอ้โหหน้าตาไม่เป็นมิตรเลยอ่ะจะหลอกแดกกูปะเนี่ยอันนี้เปิดสองใบเหรอ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะเปิดสู้ได้ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งแต้มยังไม่เกินหกครับ
รูปแบบเกมไม่มีอะไรมากเลยครับฝั่งไหนได้มากกว่าก็จะได้เงินแล้วคนสนุกตรงไหนวะ
นี่คือการ
ได้ไวได้ไวเสียไว
ผมมั่นใจในสีแดงอันนี้ร้อยที่สองนะ
กด confirm แล้วกด confirm เนี่ย
อันนี้ร้อยที่สองนะอ่ะเราเปิดด้วยแจ็ค
นี่นะ ร้อยที่สอง
อันนี้ร้อยที่สามนะเราจะแทงแดงห้าเกมเลยเราดูอัตราการชนะอันนี้เหมือนสูตรเหมือนเซียนเลยแดงห้าเกมห้าร้อยบาทจะได้เงินกลับมาเท่าไหร่ตอนนี้เราขาดทุนสองร้อยนะนี่ร้อยที่สามเปิดมาด้วยเอ็ดมาด้วยสามไปด้วยเก้าโบแต้มเราเปิดมาด้วยสอง ห้าแต้มครับคิงโบแต้มอันนี้เราจะได้เน้นๆแหละได้ตังค์นะ
ได้ครับ
ได้ตังค์นะอะไรเงี้ย อันนี้ขออนุญาตไม่แบบเล่นเล่นเป็นแบบแนวสนุกแล้วกันนะ เพราะว่าจะเป็นการชวนเชื่อเกินไปผมไม่โอเคกับการพนันสักเท่าไหร่นะครับ ขออนุญาตไม่แนะนำแต่ว่าทำให้ดูว่า หนึ่ง วัน คุณมีงบ ห้าร้อย บาท คุณมีสิทธิ์ได้และมีสิทธิ์เสีย อันนี้คือการเล่นสดๆ ถ้าได้เราบอกได้ แต่มันคือการได้ใน
Okay.
หนึ่ง วันนะ แต่ระยะยาวผมมั่นใจกล้าฟันธงเลย คุณมีหนี้มีสินแน่นอน แดงเข็มที่สี่ยืนยัน มันไม่มีการหักค่าเปอร์เซ็นต์ค่าหัวเงี้ยหรอ
จริงมันจะแล้วแต่โต๊ะอย่างอันเนี้ยถ้าเกิดออกฝั่งขวาสี่แต้มเราจะได้เท่าทุน
อันนี้คือคุณเพิ่งเพิ่งศึกษาข้อมูลมาสดๆใช่ไหม
มีคนบอกครับผม
อ๋อ มีคนบอกเหรอ อ่ะอันนี้ผมชนะอีกแล้วเนี่ย
ใช่ครับเนี่ยคุณได้
ขอบคุณครับ
เท่าทุน
เท่าทุนนะ โอเค เราเหลือ ห้าร้อย เหมือนเดิม เราจะแทงแดงอย่างเดียว อันนี้คือเริ่มร้อยแรก แล้วผมบอกเลย ผมจะเล่นแบบ pro player เขาเล่นกัน ที่เขาบอกว่าเล่นแล้วทบ ผมว่าถ้าเป็นการพนันนะ กับเราเล่นป๊อกเด้งกับเพื่อนอ่ะ มันยังไม่มีความพอใจในการเล่นแค่บาทเดียวเลย เวลาบางทีรู้สึกเสียหัวร้อนอ่ะ จะเล่นบาทหนึ่งเป็นสองบาท สองบาท ห้าบาท ห้าบาท สิบบาท
ชนะ
วันนี้ผมใส่เสื้อสีดำผมดูดวงมา ดวงกันทางการเงินผมจะดีใส่ไปสองร้อยอันนี้คือการทบ ผมเป็นไหมผมดูเป็น pro player ไหมตอนนี้อ้าวมาสองแต้มระโบแต้ม เปิดหลังเก้ามา อ้าวเขาสองแต้ม อืมเต็มข้อ คือมันไม่มีอะไรแน่นอนเลยเว้ย ไม่มีสูตรชี้วัดว่ามึงจะแบบถูกต้องเลยเว้ย อันนี้เราเหลือ สี่ร้อย นะ ไม่รู้จะทบไปทำไม แต่ว่า อ่ะ เมื่อกี้คือเรากำไร พอกำไรเรากำไรมาทบ วิธีการเล่นของแบบพวกผีพนันจะเป็นอย่างนี้ เราเอากำไรมาทบ แต่ไปไปมากำไรพอกำไรมันหมด เราหัวร้อนก็อยากจะได้กลับมาเท่าเดิมที่เราเคยได้ player ชนะ เก้าแต้มแบบนี้เลยเหรอ ตอนนี้เหลือ สามร้อย อยากให้เล่นแบบเป็นอุทาหรณ์อะการพนันมีหลายรูปแบบไม่แนะนำสักแบบนะครับ แบบนี้คือเป็นวิธีการที่เล่นและเห็นได้ชัดสุดว่าเป็นวิธีการที่เล่นและง่าย ประเด็นสำคัญคือเว็บไซต์เนี่ยทำมาเพื่อให้มีคนได้และมีคนเสีย banker ชนะ นี่ตอนนี้กลับมาไปที่ สี่ร้อยบาท
สี่ร้อยครับ
นี่คือเราไม่ได้ใช้ความคิดนะ ผมไม่รู้ว่าเซียนพนันเขามองจากอะไรนะ มองจากรูปแบบกราฟหรือเปล่า ไพ่มันเปลี่ยนไปตลอด และมีสิทธิ์ออกอะไรก็ได้อยู่แล้วในในฝั่งของทางซ้ายและขวานะครับ อ่ะโอเคเราชนะ
กลับมาเท่าทุนครับ
ทั้งวันอ่ะกูบอกเลยห้าร้อยทั้งวัน แต่ว่าวิธีนี้ก็เป็นวิธีการที่ดีนะครับ ถ้าเล่นแบบนี้ผมไม่ได้อวยการพนันนะ แต่ว่าคุณสามารถไม่ต้องแดกข้าวได้เลย เพราะว่าต้องนั่งรอในเวลาแค่นี้แล้วมึงต้องกด มึงจะเอาช้อนเข้าปากมึงก็ไม่ได้แดกอ่ะ อันนี้ยืนยันไปแล้วนะสองร้อยบาท วันนี้เราทำ สามพัน บาท ไม่ได้ก็ไม่ได้ ได้ก็ได้ เพราะว่าผมว่าผีพนันไม่พอใจแค่ลงห้าร้อยบาทได้ลดได้ร้อยหนึ่งเลิกไม่มี วันนี้วันของเสียมว่ะ
ใส่ไปสี่
ปกติเรากำไรมาเล่นไม่มีปัญหาเลยอุ้ยยิ้มไรยิ้มไรแป๊บนึงเดี๋ยวไพ่เปลี่ยนคือกูลงเยอะอะดิใช่ไหมจะแดกตังกูแล้วดิแดกเก้ามาแล้วเปิดสวยอ่าโบแต้มกูขอ
มันเอาขอบไปตัดหน้า
มันเอาของไปตัดหน้าใช่ไหมถ้าเป็นคนปกติน่าจะเริ่มหัวร้อนแล้วผมไม่หัวร้อนนะแต่เพราะว่าผมใส่ไปสองร้อย นี่คือเราลองประเมินนะถ้าสมมติว่าอัตราการแพ้ชนะของการพนันมันมันห้าสิบห้าสิบอะเราลงไปอย่างเงี้ยไม่มีวันหมดหรอกมันจะเด้งไปเด้งมาเราเล่นได้ทั้งวันเลยถูกปะหนึ่งแต้มหกหกสองโบแต้มเราได้ตังค์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยเป็นหกร้อยงั้นเราต้องเล่นครึ่งครึ่งครับผมว่าสูตรผีพนันโอเคมึงอย่าเอาไอ้นั่นมายิ้มอีกนะ ขอร้องเลยเก้ามาแล้วเปิดมาสวย king และถ้ามึง king กูก็แตกเลยนะ
โอ้โห
ชนะ
เอาฮะเก้าร้อย
เฮ้ยทำไม เราลงสี่ร้อยแต่ว่าเนี่ยบางคนมันอาจจะคำนวณได้ถึงถึงความขี้โกงของเว็บไซต์นะผมไม่รู้อะมีความรู้สึกว่า player ลงเยอะกว่า banker ลงน้อยกว่าเขาอาจจะให้ banker เพื่อเอาของตัว player กำไรอะมาเข้าเว็บไซต์ก็ได้ก็มีวิธีการคิดในหลายๆแบบ king มาแปด เจ็ดเท่ากับห้า หกอ้าวเรานำอยู่ ถ้าเขาเป็นขอบมาห้าอ้าว
เรียบร้อย
เราได้แล้ว
ครับพันสามมาตอนนี้กำไรอยู่ที่แปดร้อยครับ
เราก็ใส่แปดร้อยครับนักพนันส่วนใหญ่จะเริ่มต้นจากการที่ผมได้ยินมาคือเขาปั้นจากเงินน้อยๆแล้วก็เอากำไรอะทบมาเล่นเรื่อยๆแล้วตอนจบเขาก็จะหัวร้อนแล้วก็เขาจะเอาทุนทั้งหมดอะฟาดลงไปอุ๊ยอันนี้เราน่าจะเสียดูดิอุ๊ยไม่เสียนะ
ไม่เสียครับ
เฮ้ยวันนี้วันของผมว่ะ
สองพันหนึ่งร้อยบาทครับ
ผมว่าน่าจะพอแล้วนะสำหรับคนหาเงินหนึ่งวัน เก้าร้อยถ้าได้คือจบเลยสิบมาเอ็ดแมมหกแต้มมีสิทธิ์อยู่อ้าว
เรียบร้อยครับ
จบโอเคขออนุญาตตบมือให้ตัวเองนิดนึงครับ เราไม่ได้อวยเว็บพนันนะแต่ผมมั่นใจได้เลยว่ามีคนได้และมีคนเสียและสิ่งที่ผมทำให้ดูวันนี้คือผมเล่นพนันได้แต่ไม่แนะนำจากที่ผมได้ตังค์มาวันนี้คือผมยังไม่รู้เรื่องเลยว่าผมใช้ความคิดหรือว่าใช้ความสามารถอะไรของผมมันคือดวงล้วนๆเลยตอนนี้ สี่พันหกร้อย เมื่อกี้ สองพันสามร้อย โอเคเดี๋ยวเราไป สรุปกันที่มุมเดิมดีกว่าว่าข้อสรุปของการหาเงินอันนี้เราหาเงินได้ไปเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันครับ ขอบคุณครับสำหรับอาจารย์มอยที่ ให้เงินผมวันนี้แต่ว่าจริงๆอุทาหรณ์ที่วันนี้จะพูดอ่ะไม่ได้แบบอยากสรุปหรือว่าอยากมาเป็นโค้ชออนไลน์ให้คนแบบมาเข้าใจหรือว่ามาซูฮกผมนะเรื่องการสอนคนอะไรเงี้ยเพราะว่าผมไม่ใช่คนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จทางด้านการเงินผมเลยมาทำคลิปการหาเงินรายวันเพราะว่าผมเองก็ต้องการหาเงินรายวันเหมือนกันเรากำลังหาเงินรายวันที่ในช่องทางที่ใช่ที่วันนี้ได้ทำก็คือการพนันผมเลือกนำบาคาร่าขึ้นมาเป็นเกมที่เห็นทุกคนบอกว่ามันเสียเยอะที่สุดได้เยอะที่สุดแล้วก็คนเป็นหนี้ติดคุกเปลี่ยนเป็นโจรบางคนเปลี่ยนเป็นเศรษฐีกับเกมเกมนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียอย่างเห็นได้ชัดการพนันในประเทศไทยอย่างที่บอกครับมันยังไม่ได้เปิดเราเล่นไม่ถูกแหละแต่ว่าที่ผมทำครั้งนี้ผมไม่ได้ต้องการสปอนเซอร์ในการพนันเข้ามาแต่อย่างใดนะครับก็คือทำให้ดูว่ามันได้จริงหรือเปล่าอันนี้ถือว่าฟลุกถ้าเล่นอีกครั้งหนึ่งหรือว่ากดอีกสักสองครั้งเนี่ยผมว่าอาจจะเสียหมดตัวก็ได้แต่เดี๋ยวเราต้องคอยดูครับว่าการพนันมันจะดีจริงๆหรือเปล่าในอนาคตมันจะเปิดกว้างหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ผมไม่สนับสนุนนะวันนี้เราหาเงินได้สำเร็จครับนี่แต่ว่าไม่แนะนำนะตอนแรกคลิปนี้ตั้งใจทำเพื่อเป็นอุทาหรณ์เลยก็คืออย่างแรกคือตั้งใจทำและเสียให้ดูเลยนะเราคุยกับทีมงานว่าพี่เสียแน่ๆอยู่แล้วพี่เล่นไม่เป็นพี่เล่นการพนันไม่เป็นคลิปหน้าเราจะทำอะไรหาเงินอย่างไรยังไงเดี๋ยววันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับก็คงได้อุทาหรณ์ไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปนี้นะครับแต่ว่าวันนี้ผมรวยแล้วผมไปก่อนยังไงเจอกันครับสวัสดีครับ